สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบพ้อกับช่องรัตมณี channel นะคะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้มาที่บ้าน พ่อจ้ำนะคะ ซึ่งมาเมื่อนี้นะคะ มาตามต่อปู่ผาแดงค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือรถปู่ผาแดงนะคะเพิ่นมาถึงแต่เช้าแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแนวทางปู่ผาแดงงวดนี้ เพิ่นสิได้มาตัวใดเนาะ
ขอความฝันหน่อย
เห็นกระติบข้าวโบราณของเพิ่นเห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีได้หนึ่งเขาให้เพิ่นหนึ่งเขาแล้วก็ หนึ่งเขาแล้วก็เอาเขาเพิ่นงามงามไปใส่กระติบให้เพิ่นกระติบของเพิ่นสิคือคันโทไหมคะแต่ว่าข้อยาวๆหน่อยๆเรียวๆลงมา
อืม
ตะหักตะหักอยู่สิประมาณนี้แหละค่ะติบเขาเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเขาข้างในแล้ว งามงามเขาเพิ่นน่ะ
จ้ะ
ว่าได้หนึ่งเขาให้เพิ่น
จ้ะหนึ่งเขา
เออ
แม่แล้วก็เพิ่นเอาติบเขามาให้ ติบเขากระติบเขาเพิ่นนั่น บ่คือบ้านเฮาแหม
อืม
ติบเขาเพิ่นงามค่ะ
ฝันว่าปูบ่จ้ะเป็นปูบ่
บ่เห็นเพิ่นเด้ค่ะ
อ๋อ
เห็นแต่ลักษณะเอาติบเขามาให้
อืม
มีคนเอากระติบข้าวมาให้
แม่นค่ะแล้วเราก็เอาเขาหนึ่งเฮาเนี่ยแต่ว่าเป็นเขาของเพิ่นหนึ่งให้เพิ่นแล้วก็เอาลงติบให้เพิ่น
จ้ะ จ้ะ อ๋อ
แต่ว่ามีคนเอาของให้ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็หนึ่งเขาให้เพิ่น
ค่ะถือว่าเป็นความฝันดี
ค่ะ
ได้หนึ่งเขาใส่กระติบกล่องที่เพิ่นเอามาให้เนาะ
แม่น แม่นค่ะติบเขาเพิ่นบ่คือบ้านเฮาดอกบ่เคยเห็นนะคะ
กระติบเข่าเนาะ
แม่น
แล้ววันนี้ถ้าสิแปลเป็น ตัวเลขนี้ได้บ่เนาะ
คือผู้บอกเลขก็บ่อยู่
ว่า
ไปนำกันค่ะสอนรถไปนำกันเลย
ตีเป็นความฝันนี่แหล้วแต่ว่ากันตีความฝันนี่แหล้ว
ตีความฝันนี่แล้ว ติบเข่านี่เนาะ
แต่ว่ากับผู้บันตีเป็นเนาะเพิ่นก็ตีได้ตัวเลขอีหลีที่นี่
แม่น
แต่ว่าถ้าที่เว้าแล้วก็
ถ้าไทยแม่กายตาให้แม่กายตี
แต่ว่าลักษณะนี้ถ้ามีคนเอาหยังมาให้เฮาสิเนาะเฮาก็สิโชคโลดนะ
ค่ะ แม่น
จ้า
แต่ก็บ่ระบุว่าตัวเลขนะอาจสิได้มา
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ซื้อหลายตัวแต่บางทีสิถูกตัวนึงจังซี่นะ
ตั้งขอทางงวดบางนึงนะคะห
อืม
จ้ะ
มัน
ได้หลายปานใด
ก็ได้อยู่ค่ะ
ก็ได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่ค่ะ หมานหลายอยู่ค่ะแต่ก็ เพิ่นก็บอกตัวเลขไว้แล้วเนาะ
ก็ได้ยินว่าแต่ว่าเมื่อนั้นก็บ่ได้มา แต่ก็ได้ยินว่า30มีเท่าใด เอาหมดแม่นว่าจ้า
แมนค่ะแมนเพิ่นเพราะแต่ว่าปู่เพิ่นมาเทียบ เพิ่นนี่เวลาเทียบเพิ่นนี่สิบ่เต็มองค์เลยค่ะ
ค่ะ
คือเทียบปุ๊บนี่ ให้จับพฤติกรรมเราเอา หรือคำเว้าเราเอาสิเป็นลักษณะนั้น
อ๋อ
อืม
อ๋อ
สิให้เรามาเขียน3003จังซี่เพิ่นบ่เฮ็ดนะเพิ่น
ค่ะ
ต้องมีตัวบังของเพิ่น เพิ่นเรียนมาแบบนั้นนะคะ
อืม จ้ะ
อ๋อแม่นอยู่ผู้ไปน้ำสิรู้เนาะ
แมน แมนค่ะ
แต่คนที่บ่ได้ไปสูงสิงน้ำจะบ่รู้
จะบ่รู้คือจังลักษณะว่า 30อยู่ไสเพิ่นว่าสำนั้นเพิ่นก็ถือว่าบอกเขาแล้ว
แมนแมนค่ะ
อืม
ปกติเพิ่นซื้ออันนี้นี่สิบ่นำก้นเพิ่นเด้ค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้นำก้นเพิ่น
ค่ะ
ถ้าไปนำกันนี่เราสิไปซื้อของเราเลย แต่ลักษณะนี่นะมาบอกลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า
อืม
เฮาไปอย่างซอยเหลือกันเนาะเราก็สิบอกลักษณะนี่ล่ะ
ค่ะ
30อยู่ไสมีบ่จังซี่ หรือว่าให้จับเอาเราบอกว่าให้นั่งสมาธิ
อืม
ค่ะ
ภาวนาจิต30นาทีจังซี่แม่นบ่
อืม
นี่เฮาก็จับเอาได้แล้วเพราะว่าปก้ตินี่นั่งภาวนานี่มันก็เกิน30นาทีอยู่แล้วนะ
โอ
ค่ะ
จ้ะ
อยู่ๆเราก็มาบอกว่าให้นั่งแค่30นาที
อ๋อ
อืมเขาก็จับเอาตรงนี้
มันก็เฮาจับเอาหมองหันละค่ะ
สังเกต
จ้ะ
สังเกตเอาค่ะ
คันผู้ไปนำเพิ่นก็สิ
สิ
แมน
รู้
รู้สิเข้าใจ
แมนค่ะ แมน
วิธีสังเกต
ก็เลยหือเอาละได้แล้วเฮานะ <laughs> ก็บ่บอกไผดอกว่าเฮาก็บ่อยากลงปูดๆว่าตัวนี้เด้อเดี๋ยวบ่บอก
<laughs> ค่ะ
กับบ่กล้าฟันธงคือกันเนาะ
จ้าแมนก็บ่กล้าฟันธงบางเทื่อผู้ไปนำกันกะเพิ่นก็บ่ให้บอกตรงๆอ่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นหยังหยังก็เอาไว้เด้อสินะเพิ่น
เฮามื้อนี้เฮาจับเอาเด้อสัน
อืมเอาถ้าสังเกตเอาเด้อ
รู้วิธีแล้วอันนี้สังเกตเนาะค่ะ
จ้าแมนค่ะอันที่มีหกมานำนั่นเพิ่นก็คือเพิ่นบังไว้คือเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นทำบังบท
ถ้า อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไป ใส่เพิ่นกะลักษณะนี่ล่ะ
แต่
ยางไปซื้อลอตเตอรี่นำกันเนี่ยพ่อได้ตัวใด อย่าปากไปพุ่นเลยแล้ววะ
เออ
<laughs> กันยางไปเจ้าของแล้วก็ไปปุ๊บปั๊บไปเลยไปซ้อม
ไปซ่อมเอา
แมนค่ะแมน
สังเกตเอา
สังเกตเอาค่ะสังเกตเอา
เนาะ ผู้เคยไปนำก็สิรู้วิธีสังเกตเนาะ
เออรู้แล้วดีแล้วได้เฮาได้มาถาม
แมนค่ะ
เอาเฮาก็
ก่อนมื้อนี้เฮาก็สิได้สังเกต
<laughs> สังเกตเอา เอาจับตามองปูไว้
แต่ก็ฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้วค่ะฝันดีแล้ว
มานอนบ้านประจำเนาะจ้ะ
บ้านพ่อจำค่ะฝันดี
วันนี้ก็ฝันดี
ฝันดีค่ะพ่อจำเพิ่นกับฝันดีน้ำ
อ๋อฝัน
แมนกับ
อืม
ดีทั้งสองฝัน
บ่ฮู้แล้วความฝันระหว่างแต่ว่าเพิ่นว่าฝันดีค่ะ
ฝันดี เราบ่ทันสอนความฝัน
แมนค่ะ
แต่ว่าเว้าแต่ว่าฝันดี
ฝันดีค่ะ
เอาดีก็ดีเนาะดีแล้วล่ะ มี
นิมิตหมายที่ดีเนาะ
แนวได้ ค่ะมันเป็น
ค่ะแม่ค่ะแต่มื้อนี้สิมีหัวหมูจักหัวก็จ้ะ
ค่ะ หัวหมู5 หัวค่ะ
หาหัว
ค่ะแล้วก็กระติบเขาที่ใส่เขาหนึ่งน้ำติ๊บหนึ่ง
ห่วยหาหนึ่งว่ะ
นะ
ตี
หัวหมู
แล้วก็มี
ง่ายๆตี
หัวหมูหา
จ้ามี
ง่ายๆว่าอันนี้ว่า
หัวนี่
จ้า
เอาก็ตีเอาผู้สิตีก็ตีได้
จ้า
เอาก็เป็นไป
เนาะค่ะ
หัวหมูหาหัวสิถวายใส่คำนี้
ได้
ถวายปูเฮาพี่เลยค่ะ
ผู้ดอนผู้ตาหมด
ดอนปู
แม่นค่ะ
ทั้งหาหัวเลยบ่ครับ
หาหัวเลยค่ะ
ต้องหาหัวก็
แล้วก็มีผลไม้รางใหม่เป็นข้าวหวานน่ะล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นขันห้า
หัวหาหัวหกเหรอครับผมว่า
หัวหาหัวหัวก็เป็นไปได้
กระติบเขา
ติบเขา
ว่าอันนี้เขากับอันว่าไปก่อนจ้า
ว่าอันนี้เขาคุยกันเนาะโซ
เฮา
อันนี้
กันเนาะ
คุยกัน
ก่อน
ก็บ่แน่ดิเนาะ
ก่อน
เออ
ค่ะ
แมนค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปได้
หัวหมูหาหัวแล้วเนาะ เอาหายืนเอาหายืน
ติบเขา ติบเขาติบหนึ่ง
เอ้า
เออ
คุยกันนะนี่เนาะ
ค่ะ
อัน แม่ว่าซั่น พอใส่ค่ายเท่านี้เด้3,720เนาะหนูเป็นคนนับเอง
30
เอาเหรียญเอาแบงค์นี่
730บ่แม่นบ่
เพราะว่าเหรียญ10มาแต่ใส่ยัง
อ๋ออ๋อ
สงสัยกันอยู่
มาแต่ใส่
พ่อเหรียญ10พ่อโจกใส่ดิโบนะแต่ว่าตอนนั้นปู่เพิ่นเทียบอยู่ได้ว่าซั่น อันตอนที่เพิ่นเริ่มอันนี้ขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าแลกเหรียญแลกแบ่งกันอยู่
อ๋อ
นี่เท่านั้นบ่เท่านี้ก็แลนไปเอามา จำได้ว่าบ่มีเหรียญบ่ได้หยิบเหรียญออกมาเลย พอน้อยเราก็บ่ได้หยิบเหรียญแม่นบ่หนูก็บ่ได้หยิบเหรียญเสียบแต่แบ่งแบ่งแบ่งใส่แม่นบ่
ก็ใส่ตี
แล้วสงสัยว่าเหรียญ10เนี่ยมาแต่ใส่อะนะ
เพราะว่าตั้งใจตอนแรกตั้งใจ
อืม
ไม่ใช่20 ตายมั้งน่ะ
บ่ได้ตั้งใจว่าระบุจำนวนไหมคะคือใส่ไปเลยเขามีเท่าไหร่ใส่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็บ่ได้นับซ้ำบัดนี้มานับเพราะว่า 3,720 ได้ว่าซั่นจ้า 3,720 ก็สาธุน้ำเพิ่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดพอแต่เพราะว่า
มานับที่แบบ
อันพี่ๆ YouTube มาบอกว่า 3,730 บ่อ๋อ10 บาทมาแต่ไส อุ้ยบ่ฮู้เด้อเราว่า
อืม
ซื้อเอารถเฮาว่าซั่น
อืม
<laughs> ปูมันใส่ให้เราว่าจังซี่ล่ะ
อืม
ปูใส่ให้
อืม
แต่บางเทื่อลักษณะว่าเราอาจสิล่วงขึ้นมาจังซี่แต่ว่าเราบ่รู้โต
ค่ะ
ก็จะเป็นไปได้
เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นมาเทียบ
แม่นคันเวลาที่ปูมาเทียบนี่เพิ่นสิบ่รู้โตเลย
แม่นจ้ะ
อันลูกครึ่งหนึงบ่ลูกครึ่งหนึงแต่ว่า10 บาทเนี่ยเราจำได้ว่า เราบ่ได้ใส่
อ๋อจ้ะ
หนูก็บ่ได้ใส่บ่มีไผได้ใส่บ่มีไผได้จับต้นน้ำตอนนั้น
อ่า ค่ะ
แม่นอันพอแต่อันพี่ๆว่า3,730ว่าซั่น ยอดออกมาแล้วเนี่ยเอ้า10 บาทมันได้ใส่พ่อว่าซั่นเสือเลยเฮา
แต่ว่าตัวเลขสี่ตัวนี่มีทั้งสามตัวทั้งมี่ทั้งสองตัว
แม นแม่นค่ะแม่นแม่น
เพราะว่า 3,730
เป็นอีหยังที่แปลกๆเลย
ค่ะ เราก็จับเอามือนี่
ค่ะ
แม่นค่ะ
รู้วิธีแล้วรู้แล้ว
จับจุดเอาเอา ซ่อมเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปูสิว่าจังได
แต่ว่าลักษณะ30ออกมาดูขนาดบ่ว่าเราสิอยู่หันบ่ว่าเราสิอยู่นี่แม่นบ่
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะก็เลย
ค่ะ
ดูติ
มั่นใจเติบอยู่แม่น
แล้วมาเฮียนได้ว่าซื้อให้แม่เลขเข้าไว้รถไทยรถพ่อใหญ่แล้ว
อืม
แม่นแล้วมาเคาะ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 
13 แล้วมา
<laughs>
เรากับสวดนี่
3076 มันบ่
ค่ะอ๋อทะเบียนมอไซค์
แม่นแล้วก็มาเคาะสามเทื่อ
อืม
มันอยู่ในนี่เด้อว่าซั่น
จ้ะ
ตอนที่ว่าเพิ่นนั่น
เราบอก
เพิ่นมาเทียบอีเด้ตอนเพิ่นนั่น
อ่า
นี่
ซื้อกับเต่าน่ะ
ตอนมานี่
ค่ะ
กับพญาเต่าเพิ่นซื้อกันน่ะข้าวหนึงก็ย่างหลังก็มาตบหลังรถมันอยู่ในนี่เด้อว่าซั่น
กับทั้งบนทั้งล่างอีกที่ 3076
ทั้งหมด
<laughs> เข้าบนล่างเลย
แม่นค่ะ
7003
อยู่ในหันทั้งหมดอืม
แล้วว่าตัวหนึ่งอยู่น้ำคนผู้นี้นะแล้วว่า
จ้า
ตัวหนึ่งอยู่น้ำผู้นี้เด้อเรา
แม่นแม่นค่ะ
บอก
เมื่อละมาเมื่อที่มาโอ้ย
นี่แล้วมาน่ะ
เอาสรุปว่า
แสดงว่าดู
อืม
3003นี่สิบอยก็เลยจับจุดได้มาจ้ะ
จำจุดได้ค่ะ อันเมื่อนั้นก็เห็นแล้วเลข30กับ07กับ76อยู่ในทะเบียนรถแล้วเนาะ ไปฟัง YouTube PP YouTube บอกจำนวนเงินอีก ก็เลยว่ามั่นใจว่าตัวนี้ล่ะ นะค่ะบ่ได้โทรบอกไผดอก
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งเฮาก็เขียนไว้แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
คำพูดใดอันนั่นก็คือว่าเป็นบุญนำก็ถืออยู่แล้วเพราะว่า
แม่น
306โอ้360 ที่ปู
มาแล้ว
แม่นค่ะ
มาเขียนไว้ให้
แม่นค่ะ360
ค่ะ
6เพิ่นก็สิบอกประจำล่ะว่าเพิ่นต้องมีตัวบังตัวหนึ่งเพิ่นให้เลขสามตัวมาปุ๊บนี่สลับกันเอาเลย
ค่ะ แต่คณะตัดเลนมันก็ได้
ถ้าเพิ่นเน้นตัวใดนี่ให้จับตัวนั้นเป็นหลัก ถ้าเพิ่นบ่เว้าถึงอยู่บ่ต้องเอาเลย
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
เออเอา
เป็นเบา 30 ถึงเลย
แม่นแม่นเพิ่นสิเขียนมาเพิ่นบ่เว้าเกี่ยวกันก็บ่ต้องเอา
ค่ะ
อืม เอารู้วิธีสังเกตแล้วพี่น้อง
สังเกตว่าเพิ่นสิได้เต่าน้อยมานำบ่
<laughs>
เจ็บผักบุ้ง
เอาปูมาแล้วเนาะ
มันอายแม่มัน
เอา สรุปว่าเมื่อนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีฝันดีแล้วล่ะ มีแนวใดแล้ว
ประจำกับฝันดี
พอจำกับฝันดี
ขึ้นที่แรก
บ่แม่นปู
ปูผาแดงกับฝันดี
บ่แม่นปู
โอ้เราบ่ได้ฝัน
อ่านเราบ่ฝันจ้ะ
เราบ่ได้นอน
แม่บ้าน
ปกติเรากับภาวนา
แม่บ้านเป็นฝันดี
จ้ะฝันดีอยู่
ค่ะขอบคุณนะคะที่
ค่ะ
เล่าสู่ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะมาแต่ใส่พ่อ
เพิ่นลงไปเบิ่งหน้าปัง
อ๋อ
เดี๋ยวผักบุ้งไม่
คือได้ยินข่าวว่าพ่อฝันดีจ้ะ
โอ้ฝันดีอยู่ฝันเห็นอีนางน้อย แต่ฝันบ่เป็นคนนี่เป็นนาค
แน่
โอ้
ลูกสาวเรานี่
ใส่คนใหญ่บ่
คนใหญ่ฝันเมื่อคืนเนี่ย
อุ้ย
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนคือฝันว่าได้แข่งร้อยแข่งกันกับปัญญานา
เอางวดก่อนฝันว่าได้ลงน้ำลอยน้ำกัน
อื ม
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเราเป็นนางนาค
หนักหน่อย
เออผมขึ้นพี่เกี่ยวรุ่นพ้น
โอ้
ฝันเห็นลูกเราเมื่อคืน
ฝันดีเพราะว่าเพิ่นมานอนบ้านพ่อแม่นบ่จ้ะ
เออนอนอยู่หลังบ้านน้อย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นนาค
เพิ่นนี่เพิ่นกับฝันดีเพิ่นก็ได้เว้าความฝันสู่ฟังแล้วโอ้บ่แม่นเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วบ่เนาะ
ฝันดี ฟันดีฟันดีมีแนวได้
ได้แล้วได้ผักบุ้งมา
เอาได้ผักบุ้ง
พ่อจำเราไปเอาผักบุ้งมาให้เตาเนาะเอาล่อติดตามว่า มื้อนี้แนวทางตัวเลขปูเพิ่นสีได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ก็สรุปว่าในมื้อนี้นะคะคืนนี้ แม่บ้านปู สารคามปูผาแดงฝันดีค่ะท่านผู้ชมพ่อจำกับฝันดีนะคะ เอา ให้พี่น้องฟังแล้วก็พิจารณาเอานะคะ พิจารณาเอาพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับความฝันนะคะ แล้วก็ให้จับจุดกับปูเพิ่นสิเว้าว่าจังใดแบบใดแน่เพราะว่าเราไปน้ำปู เพิ่นก็จะ จับจุด ได้นะคะ ว่าปูเพิ่นเว้า ตัวใดดูย้ำตัวใดดูนะคะเมื่อนี้ เท่ากับจังคอยตาฟังถาติดตามน้ำกัน ว่าปูเพิ่นสิย้ำตัวใดดูเนาะค่ะเนาะเอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ